เอ๊ะใช่ไหมวะ
คุ้นๆเลยกูว่าเนี่ย
บ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่
ฮะ เอาเหรอเดินไปแบบนี้เนี่ยเสียหายทั้งสองฝ่าย
ครับ
ถูกไหม
ครับ แล้วแล้วผมกำลังคิดว่าจริงๆสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีมันมีเครื่องมือให้ใช้ได้อยู่ สามสี่ อย่างถ้าคิดเร็วๆ
อืม
เครื่องมือทางการทูตเครื่องมือทางทหารเครื่องมือทางเศรษฐกิจเครื่องมือถึงข้อมูลข่าวสาร
อืม
สิ่งที่เราไม่ต้องการจะให้เกิดขึ้นเลยเนี่ยใครใช้ก่อนแพ้เลย
อืม
คือสงคือเรื่องเกี่ยวกับทหารคือถ้าเกิดเรานับก่อนเนี่ย
ทหาร ใครเริ่มมาแพ้
ถ้าเราเริ่มปุ๊บเนี่ยกัมพูชาฟ้องศาลโลกเลยดูสิ
อืม อืม
มันนักเลงไม่ยอมขึ้นศาล
และนานาชาติ
แล้วยังมีท่านฮุนมาเนตบอกว่ามีแต่โจรที่กลัวศาล
อืม
แล้วยังมาใช้สงคราม ทำร้ายกัมพูชาอีกนี่ไทยแพ้เลย
อืม
หรือถ้าเกิดกัมพูชามาละลานเราเนี่ยเราย้อนกลับไปว่าการที่มีปัญหาข้อพิพาทกับกับเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ไทยนะ
อืม
กัมพูชาก็มีปัญหากับลาวนะ สองพันสิบเจ็ด
อืม อืม
มีปัญหากับเวียดนามด้วยนะเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นว่าใครใช้ทางทหารก่อนเนี่ยมันพอทางทหารหลุดออกไปเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นเป็นเป็นรัฐบาลพลเรือนตอนนี้ต้องใช้การทูตเชิงรุกสิ
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่ายิ่งลดระดับ
อืม
ก็ยิ่งต้องมีการทูตเชิงรุกทั้งกับ คนที่เป็นทวิภาคีที่มีข้อพิพาทอยู่ ต้องใช้กับพหุภาคีหรือในอาเซียน
อืม
ต้องมีเริ่มมีการออกสื่อต่างประเทศเยอะๆว่าการที่ไทยไม่ไป ไอ ซี เจ เนี่ยมันเพราะอะไร
อืม
ต้องบอกว่าไทยต้องการอะไร ต้องมี นายกไปออกนิกเคเอเชียไปออก ซี เอ็น เอ็น ให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปออกเยอะๆเดินสายกับมาเลเซียเหมือนอย่างที่สมเด็จฮุนเซนไปจับมือรัฐมนตรีมาเลเซียเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพื่ออธิบายให้ไปล็อบบี้เลยว่าอาเซียน Regional Forum ที่มีมาหลายกัมพูชาใช้วันที่ สิบห้า มิถุนาไปยื่นศาลโลกเขามี international narrative มี narrative ต่างประเทศมีเรื่องเล่าในต่างประเทศเขาถ้าเกิดเราถามสื่อต่างประเทศว่ากัมพูชาต้องการอะไรมันตอบได้จบภายใน ไอ ซี เจ
อืม
อ่ะแล้วทางไทยต้องการอะไรเราตอบไม่ได้นะ
อืม
ว่าว่าความต้องการในเชิงสากลที่ต้องการจะรักษาสันติภาพของเรามัน
ทวิภาคี
อ่า เจ บี ซี เอ อาร์ เอฟ อะไรเงี้ยต้องตอบสั้นๆให้มันจบให้ได้
เออ อืม
แล้วก็จะได้บอกว่าเฮ้ยเราก็มีมีวิธีการทางสากลที่ไม่ต่างจากทางนั้นมันยิ่งต้องเร่งประสานยิ่งต้องเป็นการทูตเชิงรุกเพื่อที่จะให้ สิ่งที่เราพ่ายแพ้ในที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้พ่ายแพ้ในสมรภูมิเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
น้ำหนักทางทหารหรือน้ำหนักทางเศรษฐกิจหรอกเมื่อเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่าจำนวนทหารก็ดีจำนวนเครื่องบินเรือรบยุทโธปกรณ์เราเมื่อเทียบกับทางกัมพูชาเนี่ยต่างกันหลายสิบเท่า
อืม
หรือเอาเศรษฐกิจมามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่าต่างกันหลายหลายเท่า
ใครใช้ใครเริ่มใช้ก็แพ้
แต่แต่ที่เราเริ่มแต่ที่เราพ่ายแพ้ในสมรภูมิคือสมรภูมิส่วนตัวกับสมรภูมิข่าวสารแล้วก็สมสมรภูมิเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นการทูตเชิงรุกยิ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้ไม่ใช่ยิ่งต้องลดระดับไม่ใช่
อ่ะ อาจจะหมายถึงลดระดับกับกัมพูชาจะไปเชิงรุกกับนานาชาติ
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต้องก็ต้องพิก็ต้องลองดูว่ามันเป็นมันเป็นยังไงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็นรัฐบาลที่พลเรือนและรัฐบาลพลเรือนแบบเราเนี่ยมันมีเครื่องมือในการใช้ที่ผมคิดเร็วๆเมื่อกี้เนี่ยก็หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างไม่ใช่ต้องว่าต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับทางทหารอย่างเดียวก็ต้องใช้ ทั้งสี่อย่างให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
คือในมุมของรัฐบาลหรือนายกเนี่ยอาจจริงๆพยายามย้ำมาตลอดว่าสันติวิธี และกรณีการพยายามจะคุยกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอันนั้นก็เป็นความพยายามที่พยายามจะบอกว่า คือมีเจตนาให้ยุติความความร้อน แต่มันมีคลิปหลุดออกมา ตอนนี้มันก็เลยเปลี่ยนโทนเป็นลักษณะการตอบโต้นึกออกใช่ไหมฮะ
ครับนึกออกครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้จะประชุม call center อีกนะ
ครับ
ซึ่งเป้าหมายก็พูดชัดเลย แนวรบตะวันออก
ครับ
ก็หมายถึงกัมพูชาเนี่ย
ครับ
จะมีมาตรการอะไรยังไงเพิ่มเติมไหม มันก็เลยออกไปในทางแนวทางตอบโต้แล้วเหมือนกับว่ารัฐบาลกำลังทำให้เห็นว่าปัญหาพิพาทตอนนี้เนี่ยกัมพูชาใช้รูปแบบต่างๆ มันเป็นภัยคุกคามแล้ว
มันเป็น hybrid warfare แล้วเออมันมันมาสงครามลูกผสมเออ
ซึ่งต้องรวมใจ สามัคคี
ถูกต้อง
เพื่อจะต่อสู้แล้ว
อืม
เอาไม่สู้ที่ว่านี่ไม่ได้หมายถึงรบนะ
อืม
รวมใจสามัคคี
ในการบริหารสถานการณ์
เพื่อจะรับมือกับภัยคุกคามตรงนี้
อืม
อ่ะเขาไปในโทนนั้นลูกถูกไหมมันเลยเวลาของการที่จะที่คุณพิธาพูดไปแล้วไหม
อืม ผมผมว่าที่ผ่านมาเราเราช้ากว่าสถานการณ์ไปเยอะนะ
อืม
มันไม่ได้มีคำว่าสายเกินไปหรอกสำหรับการที่จะรักษาสันติภาพ
อืม
มันก็ควรที่จะเริ่มใช้กันตั้งแต่ตอนนี้
อืม อืม
คำว่าร่วมใจนี่มันก็มันก็เป็นระบบของประเทศเราที่มันมีรัฐสภาที่มีฝ่ายค้านมีทางรัฐบาล ทางผมไม่ได้เป็นทั้งฝ่ายค้านไม่ได้เป็นทั้งรัฐบาลเป็นเป็นนักการศึกษาแต่คิดว่า
ไม่ไม่ผมกำลังหมายถึงว่า คุณพิธาก็จะรู้ว่า การเมืองในประเทศหรือระหว่างประเทศเนี่ย พอมันมีเรื่องชาตินิยมเข้ามาเนี่ย
อ๋อครับ
มัน control ยากถูกไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวพอไปทำอะไรปุ๊บกลายเป็นการไปยอมอีกตอนเนี้ยแล้วยิ่งมีคลิปอีก
ก็ ครับก็
มันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์มันยากลำบาก
ก็ก็ยิ่งเป็นเป็นหน้าที่ของนายกที่จะต้องบริหารการเมืองภายในประเทศ
อืม
เพื่อให้มีอิสรภาพในการแก้ปัญหาต่างประเทศ
อืม
เรื่องของของชาตินิยมเนี่ยผมอยากจะในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่ามันต้อง balance กันหรือว่าหาสัดส่วนหาสมดุลให้เจอระหว่าง ชาติระหว่างชาตินิยมกับความเป็นพลเมืองโลก ผมเป็นทั้งทั้งชนชาติไทยแต่ก็เป็นพลเมืองด้วยแล้วมันมีทั้งเรื่องของ nationalism แล้วก็เรื่องของ internationalism ไปในตัว
อืม
แล้วก็เรื่องของนิยามของแค่แท่งชาตินิยมเองเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าคำว่าชาตินิยมมันอาจจะเป็นการที่ว่าเราทำอะไรเพื่อที่จะดูแลคนไทยของเราดูแลคนของประเทศเราโดยที่เราไม่ต้องไปกีดกันประเทศอื่น
อืม
การที่เป็นพลเมืองมันไม่ใช่แค่แบบว่าฉันเป็นคนไทยเธอเป็นคนประเทศอื่นฉันรังเกียจเธอฉันจะฉันจะล่าแม่มดเธออยู่ที่ไหนของอยุธยาฉันจะไปกระทืบอย่างนี้ผมว่าอันเนี้ยมันทำให้เราไปกระทบความเป็นพลเมืองโลก แล้วก็ทำให้ปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ก็ต้องเป็นความจำเป็นของทางทางรัฐบาลที่จะต้องบริหาร narrative ในประเทศเหมือนกันว่าคำว่าชาตินิยมเนี่ยมันมันคือชาตินิยมในความเป็นพลเมืองที่จะดูแลคนในชาติได้ดี แล้วที่จะไม่จำเป็นที่ต้องไปกีดกันคนจากชนชาติอื่น
เข้าใจ
เป็นเรื่องของ
คือมันเหมือนรัฐบาลเนี่ยพยายามจะเดินแนวนี้แหละแต่มันมีแรงกดดันของชาตินิยมเกิดขึ้น
อิสรภาพเรื่องของ
คุณพิธานึกออกใช่ไหม
ผมผมรู้สึกว่าด้วยความที่นายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลเนี่ยมี มี blackmail diplomacy ปักหลังอยู่ ทำให้ไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่
อืม
ผมสังเกตอันนี้จากการปิดด่านล่าสุดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาที่เราไปปิดที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองปิดที่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าคำสั่งเนี่ยเป็นของทหารเป็นของท่านแม่ทัพบุญสินในขณะเดียวกันกัมพูชาตอบโต้
ใช่ ปิดสองด่านเลย
เป็นนายก
เป็นนายกอืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูแค่สองอันเนี้ยประเทศไทยใช้ใช้การทหารใช้ทหารเป็นคนตัดสินใจว่าจะปิดด่านไม่ปิดด่าน
อืม
ทางกัมพูชาเนี่ยใช้นายกรัฐมนตรีเป็นคนปิดด่านไม่ปิดด่าน
อืม อืม
จริงๆแล้วผมไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกนะจริงๆว่า
ให้คุณเห็นว่ายังไง
ก็ผมคิดว่าคนที่เป็นรัฐบาลพลเรือนเป็นคนที่มองภาพกว้างลงมามันมีเครื่องมือทางเศรษฐกิจเครื่องมือทางการทูตเครื่องมือทางการทหารเครื่องมือทางการ
อืม
เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารสงครามทางจิตวิทยาต่างๆเนี่ยคนที่เป็นเป็นผู้บัญชาคนที่เป็นอันดับหนึ่งอ่ะมันต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะใช้อะไรไม่อะไร
อืม
เรื่องด่านนี่มันก็หนึ่งเป็นความปลอดภัยอย่างที่ท่านแม่ทัพบุญสินพูดแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องการไปมาหาสู่ของพลเรือน
อืม อืม
มันก็เป็นเรื่องของการค้าได้ผมก็ยังคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่ตัดสินใจมันต้องไม่ใช่ต้องต้องเป็นคนที่เลเวลสูงกว่าแค่ความมั่นคง
อืม
และแล้วของเราคนปิดเป็นทหารของเขาคนปิดเป็นนายกคุณมาเนตผมก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเอ้าแล้วบทบาทของรัฐบาลบทบาทของนายกรัฐมนตรีที่ประชาที่คนไทยถามถึงว่าตกลงมันเป็นเพราะว่าเกียร์เสียกันใช่ไหมเป็นเพราะไปกลัวเขาใช่ไหมเป็นเพราะว่ากังวลเรื่องส่วนตัวเขาใช่ไหมกลัวเขาจะแบล็กเมลใช่ไหมคุณถึงได้ไม่ออก
อืม อืม อืม
action อะไรเลย
อืม
จนกระทั่งถึงวันนี้พอมันมีคลิปแล้วคุณก็ครึ่งจะมาเริ่มออก action อะไรกันในเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
call center call center อะไรที่เข้ามาช่วย